สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาสรุปนะคะว่าท่องเที่ยวเมืองแคนมีสิ่งที่รื่นรมใจและไม่น่ารื่นรมใจอย่างไรในวัยเษียณของเรานะคะวันนี้พวกเราก็ไปที่ ทะเลมานะคะก็คือทะเลมันก็มีหลายที่นะคะวันนี้เราก็ไปห่างจากบ้านก็นั่งรถบัสไปนะคะ40นาทีนะคะก็ไปถึงนะคะบรรยากาศก็ดีลมก็แรงตามสภาวะของทะเลเนาะทะเลมันก็มีคลื่นลมที่แรงนะคะนักท่องเที่ยวก็จะเยอะมากนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวก ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะญี่ปุ่นเขาก็จะมาอันดับสามของที่นี่นะคะที่เข้ามาอันดับหนึ่งก็จะเป็นต้องขออาภัยนะคะที่จำไม่ค่อยได้นะคะเพราะว่าอ่านข้อมูลมาเมื่อสองสามเดือนก่อนนะคะแล้วไม่ได้เข้าไปดูข้อมูลอีกนะคะสิ่งที่ น่ารื่นรมใจที่เรามาเมืองแคนก็คือพวกทะเลต่างๆมันก็สวยงามนะคะสวยงามมากเลยและที่เราพาไปเที่ยวอย่างถ้าหากท่านผู้ชมได้ชมดูก็จะเห็นความสวยงามแห่งท้องทะเลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหาดทรายหรือว่าสถานที่สำหรับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นพวกห้องน้ำห้องท่าอะไรมันก็สะดวกสบายนะคะแล้วก็ร้านค้าอาหารการกินก็สะดวกสบายนะคะแต่สิ่งที่ไม่น่ารื่นรมสำหรับเรามันก็มีเหมือนกันนะคะ อย่างที่เราเดินไปเที่ยวอะไรต่างๆในเมืองในที่ชุมชนหน่อยหรือว่าเดินไปที่บัสสต็อปหรือว่าป้ายรถเมล์อนี้นะคะเราก็อาจจะเจอพวกที่คนในพื้นถิ่นของเขานะคะคนในพื้นที่ของเขาที่แบบไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับชาวผิวขาวหรือว่าไม่เป็นมิตรกับเราสักเท่าไหร่นะคะ อย่างของเรานี่ก็แตกต่างจากเขาเนาะถ้าพูดถึงอนะเราก็แตกต่างจากเขาเขาก็<ๆ>จะโวยวายยกไม้ยกมือชูนิ้วกลางให้เราอย่างนี้นะคะไม่ใช่เฉพาะเรานะคะเขาก็เป็นแบบไม่ค่อยเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวสักเท่าไหร่นะคะบางทีเราก็เห็นมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะไปยืนคุยกับเขานะคะอาจจะมีปัญหาอย่างนี้นะคะ หรือว่าบางทีเราก็เคยเห็นนะคะเคยเห็นที่แบบเขาเขาเองน่ะโดนตำรวจบอกให้ไปนอนที่อื่นนะคะอย่างวันนี้นี่เราไปที่ป้ายรถเมย์ก็เห็นเขาก็นอนกันนะคะนอนกันอยู่ที่ริมพุทธบาทเลยนะคะอย่างพวกนี้เขาก็จะชอบชอบ ดื่มเหล้ามั้งเพราะว่าก็ <c oughs> เห็นเขาแบบดื่มอะไรอย่างนี้นะคะอาจจะเป็นสุรายาเสพติดแล้วก็ไม่รู้นะคะเราก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันแล้วก็สูบบุหรี่อย่างนี้นะคะ <c oughs> แล้วที่พีคสุดคืออะไรที่พีคสุดก็คือวันนั้นน่ะเมื่อวานนี้นะคะที่พวกเราไปที่ ซูปเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละแล้วพวกเราก็ไปต่อกันที่เราก็ไปกันต่อกับพ่อใหญ่นี่ที่ท่ะเลนะคะไม่ใช่ทะเลที่เราไปวันนี้นะทุกคนมาที่กันนะคะทะเลอคนละที่กันพอไปเราไปซูปเปอร์มาร์เก็ตก่อนใช่ไหมพ่อใหญ่ฝรั่งก็ถือร่มไปด้วยแล้วเขาก็เลยลืมร่มเอาไว้ในซูปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ พอเราเดินทางกันตรงไปไปถึงทะเลแล้วเราก็เลยเอามองดูที่มือของผู้ใหญ่ฝรั่งตอนที่เรานั่งลงเรียบร้อยแล้วนะคะหมายถึงว่าเดินจากซูเปอร์มาร์เก็ตไปทางจากเดินจากซูเปอร์มาร์เก็ตไปที่ทะเลก็ประมาณเกือบกิโลอยู่นะคะเราก็เลยมองดูมือผู้ใหญ่ฝรั่งเอาไม่เห็นถือโ่มเราก็เลยบอกว่า เอาร่มคุณอยู่ไหนเนี่ยก็ใหญ่ฝรังเลยบอกโอ้ยฉันมไว้ที่ซุปเปอร์มาร์เกต็ตก็ใหญ่ฝรังก็เลยกลับมาเอาร่มคนเดียวนะคะกลับมาเอาร่มที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตคนเดียวเราไม่ได้มาด้วยเราก็รออยู่ที่ทะเลนะคะแล้วตอนที่พ่อใหญ่ฝรังกลับไปหาเรานะคะพ่อใหญ่ฝรังเลยบอกว่าโอ้ยเธอโชคดีจังเลยเธอไม่ได้กลับไปที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตกับฉัน ถ้าเธอไปเธอจะไปเห็นภาพอุดจากตาฉันรู้สึกหดหูมากเลยเราเลยถามว่าเอามันคืออะไรล่ะทำไมคุณถึงจะต้องอุดจากตาทำไมคุณถึงจะต้องบอกว่าหดหู <c oughs> เขาก็บอกว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง <c oughs> ก็คนพื้นเมืองของเขานี่แหละที่แบบว่านั่งแบบใส่กระโปรงสั้นๆแล้วก็ นั่งเปิดกระโปงของเขาเลยค่ะเขานั่งเปิดกระโปงของเขาให้มองเห็นเลยนะคะให้มองเห็นหวางขาเลยแกเลยบอกว่าแกรู้สึกหดหู่มากแล้วผู้หญิงมุงเด็กเด็กผู้หญิงพื้นเมืองคนนี้เขาก็สูบบุหรี่ด้วยนะคะแล้วก็นั่งแบบแบบแบบนี้ให้คนอื่นเขาเห็นนะคะแกะเลยรู้สึกว่าแกรู้สึกหัวหมุนเพราะว่า แกเองก็รู้สึกว่ามันมันไม่น่าที่จะจะมีลักษณะนี้เนาะเธอโชคดีแล้วเธอไม่ไปเห็นกับฉันว่างั้นแล้วเราเลยถามว่าเอาเขาอยู่แถวไหนแกก็บอกว่าเขาก็อยู่แถวแถวตรงป้ายลรถเมตรงคนผ่านเยอะ เราก็เลยถามว่าเขาไม่ได้โชว์ให้เฉพาะคุณดูใช่ไหมเขาโชว์ให้คนอื่นดูด้วยใช่ไหมแกก็บอกว่าอุย้ยเขาก็โชว์ให้ทุกคนดูแหละคนที่ผ่านไปผ่านมาเขาก็แบบว่าเปิดอ้าซ่าเลยว่างั้นนี่ก็คือถ้าพูดถึงก็เป็นปัญหาของของที่นี่นะคะของแห่มันเป็นปัญหาแห่งการท่องเที่ยวอยู่เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันก็เป็นหน้าเป็นตาเนาะถ้าพูดถึงแล้วถ้าพูดถึง รัฐบาลผิวขาวเองเนี่ยเขาก็มีปัญหากับกับคนในท้องถิ่นโดยที่นี่มากอยู่นะคะเพราะว่าคนในพื้นที่นี่เขาก็บอกว่ารัฐบาลผิวขาวมีมายึดครองพื้นที่ของเขานะคะขเขาก็เลย สร้างปัญหาให้กับรัฐบาลผิวขาวหรือว่าคนผิวขาวพอสมควรน,นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะขยะนะคะขยะก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะอยู่นะคะที่นี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีคนเร่ร่อนคนไร้บ้านอย่างนี้เขาก็สร้างขยะขึ้นมาเหมือนกันนะคะอยู่ ทเทียบกับที่เบรเปนแล้วเบรดเปนนี่จะน่าอยู่มากนะคะสะอาดสะอ้านนะคะที่นี่ก็ถือว่ามันก็เป็นปัญหาของสังคมที่นี่เนาะเราเองในฐานะนักท่องเที่ยวเนี่ยเราก็ว่าอุ้ยเป็นปัญหาใหญ่พอสมควรนะคะแต่ถ้าพูดถึงความสวยงามของท้องทะเลอะไรก็สวยงามมากนะคะแล้ว ก็เลยมีแผนนะคะมีแผนว่าเราจะให้เขาเช่ายูนิตแห่งนี้นะคะเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะมาอีกสักเท่าไหร่นะคะเราก็จะเราก็จะใช้ชีวิตอยู่ที่บริสเบนกันแหล,ละเราก็เลยมีแผนว่าอยากจะให้คนเขามาเช่ายูนิตแห่งนี้นะคะมีทุกอย่างนะคะยูนิตของเราไม่ว่าจะเป็นเพราะไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นแอร์คอนดิชเนอร์อะไรก็มีนะคะ ค่าเช่าที่นี่พ่อใหญ่ก็เปิดดูในอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะก็ถือว่าประมาณนะคะค่าเช่าคือห้องข้างๆหี่ก็มีคนหนึ่งเข้ามาเช่าเรียบร้อยแล้วนะคะคือพ่อใหญ่เปิดดูในเน็ตแล้วนะคะค่าเช่าห้องข้างๆก็สัปดาห์ละ420ดอลลาร์นะคะต่อต่อหนึ่งสัปดาห์นะคะถ้ามี เดือนหนึ่งก็มีสี่สัปดาห์นะคะคูณเข้าไปก็ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะอยู่นะคะอันนี้เราก็ให้พู้ใหญ่ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะเราก็ค่อยทานทีหลังนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงชีวิตแห่งวัยเกษียณที่มีความสุขตามอัตภาพอยู่นะคะผู้ใหญ่พลังก็ดูแลเราดีใช้ได้นะคะ วันนี้เราก็ขอพบปะกับทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะคะซียี่ะบายบายสวัสดีค่ะ